มาเนี่ยคือมันเป็นส่วนผสมของแม้แต่สมเด็จพระวัดระฆังสมเด็จพระอาจารย์โตก็ผสมไข่เสมา
ครับ ครับ ไคลเสมานี่คือตะไคร่ที่อยู่ตาม
อยู่ที่เสมาตรงหน้าโบสถ์
ครับ
ที่ก่อนจะบวชหน้าเห็นไหมจะต้องไปวันทาเสมา
ครับ ครับ
นี่แหละตรงนี้แหละ
พุทธคุณด้านไหนพ่อ
มันครอบจักรวาล
ครับ
คำว่าบรรทาเสมาทุกคนต้องมากราบมาไหว้
อืม
ก็คือเราไป
ใช่ไหม ก่อนที่จะเข้านี่แล้วมันจะขึ้น
ครับ
เป็นขี้ตะไคร่ใช่
ที่ตะไคร่ตรงไคร่
มันขี้ตะไคร่แล้วแต่เขาเรียกว่าใครเสมาเรียกให้มัน
อืม
นี่
เวลาทำพิธีทำอะไรต่างๆก็ต้องตรงนี้ก็ซึมซับ
ต้องมีส่วนผสมตัวนี้
ครับ
เข้าใจไหมมันถึงจะเกิดนั่นได้
ครับ ครับ
นะ คือเราไม่ใช่แบบมาสุกเอาเผากินเราก็ต้องบอกขอนี่หน้าโบสถ์หลวงพ่อเงินนะ
มีกระถางไหม ครับ
วัดโพประทับช้าง
อื
พิจิตร
มครับ
<laughs> นี่
ครับ
เป็นแผ่นเลยนะพ่อครับ
นี่คือไข่เสมาถึงว่าเวลาใส่ไปแล้วจะเขียวๆนะพ่อนะ
เดี๋ยวเพราะมันไม่นั่นหรอกมันไม่ตั้งเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวให้เขาใส่เดี๋ยวให้เขาตำไป
ครับ
นะ แต่ให้หมดไม่ได้นะต้องเก็บไว้มั่ง
ครับ
เพราะของสำคัญบางทีมันหายากอ่ะ
ครับ ครับพ่อ
มันไม่ค่อยมี
จะออกมาเป็นแบบเป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ
เนี่ย แล้วนั่นเสร็จนะเอาเหรียญ
ครับ
ค่อยๆขูด
ขูด โอ้
ผมขูดมาอาจารย์หน่อย เพราะขอมั่งนะ บอกได้ครับเดี๋ยวผมแบ่งให้บอกเดี๋ยวแบ่งให้
พุทธคุณดี นะครับ
ก็ไม่รู้นะมันดีไม่ดีก็ไม่รู้นะแต่ผมเก็บของผมว่าผมเก็บของดีๆทั้งนั้นน่ะ
ต้องดีแน่นอนครับ